สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 2 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้นะครับ เลขที่ออก 503 บนนะครับผม แล้วก็ 98 ล่างเนาะพี่น้องนะครับ เอฟซีหลายท่านอาจจะโชคดี หลายท่านอาจจะบ่ถืกพี่น้องนะครับผม ผู้ใดโชคดีก็แสดงความดีใจนำนะครับผม ผู้ใดบ่ถืก งวดนี้เฮามาลุ้นกันต่อ มาลุ้นกันใหม่นะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับ มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปนะครับผม มีเทิงสำนักเข้าสำนักหลุดพี่น้องนะครับผม สำนักใดเข้าเฮาก็ตามกันต่อนะครับ สำนักใดหลุดเฮาก็ตามมาเบิ่งเป็นแนวทางคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม แล้วแต่เฮาสิมักสิชอบสำนักใด เลือกหนึ่งสำนักที่เราชอบนะครับผม ส่วนสำนักอื่นๆ เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันนะครับ อาจจะมีหลายสำนักที่นำเสนอไปเนาะพี่น้องนะครับผม คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์ก็มีตัวเลขแนวทางต่องวดของพ่อช่างคมนะครับ มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ของพ่อช่างคมนะครับ งวด 504 ก็เข้าตัวกลับพี่น้อง งวดนี้นะครับ 503 ของพ่อช่างคม สูตรคำนวณเข้าตัวกลับ แต่ว่าเลขฝันเข้าตัวตรงเลยนะครับผม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งงวดเมื่อวานนี้นะครับผม ที่พ่อช่างคมให้มาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับ ดอลลาร์ก็ได้นำเสนอไปเทิงคลิปวิดีโอสั้นแล้วก็คลิปวิดีโอยาวนะครับผม สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้เทิงสองช่องทางเลยนะครับ อันนี้งวดเมื่อวานนี้นะครับ 1 กรกฎาคมนะครับ พ่อช่างคมให้มานี่พี่น้อง เป็นชุดเด่นชุดเน้นด้วยนะครับ เข้าตัวกลับ แต่เลขฝันของพ่อช่างคมย้ำโค้งสุดท้าย 903 03 ตรงๆ เลยพี่น้อง คันแม่นออก 903 เนาะพี่น้องเนาะนะครับ สามตัวแตกเลย ได้ยินข่าวจากทีมงานนะครับ ว่าพ่อช่างคมก็ถืกหลายอยู่พี่น้องนะครับผม งวดนี้มาตามกันต่อเลย ดอลลาร์ได้ตัวเลขแนวทางมาแล้วนะครับ ทางทีมงานก็ได้กรุณานำส่งมาให้นะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูเลยนะครับผม ขึ้นหน้าจอมาเลยก็แล้วกันนะครับ บ่ต้องเสียเวลากันโดนพี่น้องนะครับ นี่ครับผม ตัวเลขแนวทางงวดล่าสุด 16 กรกฎาคมนะครับ พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับผม มาเบิ่งไปนำกัน ดอลลาร์สิลอกให้เบิ่ง เพราะตัวหนังสือมันสิออกจางๆ แน่นะครับผม พ่อช่างคม ปล่อยแบบต่องวดเลย บ่ต้องรอโดนพี่น้อง มาเร็วมาไวนะครับ 16 กรกฎาคม 2567 มีเข้ามีหลุดคือกันพี่น้องนะครับ แต่ว่าตัวเลขของพ่อช่างคมก็บ่หลายคู่บ่หลายชุดนะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็น่าสนใจน่าติดตามนะครับผม งวดนี้คุณพ่อเพิ่นให้มาวิ่ง 0 กับ 1 นะครับ วิ่ง 0 แล้วก็ 1 นะครับผม แล้วก็มีเลขติดนะครับ เลขติด 6 7 แล้วก็ 8 นะครับผม จับคู่หกคู่หกชุดคือเก่าพี่น้องนะครับผม มี 06 นะครับ 07 16 นะครับผม 17 นะครับ 08 18 นะครับผม ที่ขึ้นหน้าจอข้างๆ กันนี่เป็นลายมือของพ่อช่างคมเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นได้เขียนให้กับทีมงานนะครับ ตามนี้เลย ตัวเด่นตัวเน้นนะครับ พ่อช่างคมเด่นให้ก็คือตัวนี้นะครับ เลขวิ่งให้เด่นที่ 1 นะครับ งวดที่ผ่านมาคุณพ่อก็เด่นให้ที่ 3 งวดก่อนนี่คุณพ่อก็เด่นให้ที่ 4 นะครับผม คู่เด่นนะครับ คู่เด่นก็คือตัวนี้ครับผม 16 17 18 นะครับผม สามคู่เด่นพี่น้อง หลักหนึ่งเลย ตัวเลขทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทางดอลลาร์และทีมงานก็นำมาให้เบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นพี่น้องนะครับ คันมักคันชอบก็จั่งเอาไปพิจารณานะครับ คันบ่มักบ่ชอบนะครับผม เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม อ๋อ นี่ครับ แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องนะครับ พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็แล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ งวดเมื่อวานนี้พี่น้อง ของพ่อช่างคมนะครับ ปล่อยชุดไหนชุดนั้นนะครับ คันปล่อยช่วงต่องวด นอกจากจะมีหยังเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับแนวทางความฝันเท่านั้น พ่อช่างคมก็จะมีการเน้นการย้ำให้นะครับผม เฮาก็จั่งมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ นะครับผม งวดที่ผ่านมาก็นี่ครับ เมื่อวานนี้พ่อช่างคมก็ให้ 30 39 38 เป็นชุดเด่นนะครับ เลขฝันนะครับ มาฝันย้ำพี่น้อง ที่พ่อช่างคมเพิ่นได้หลาย เพราะว่าเพิ่นฝันย้ำพร้อม ฝันย้ำ 903 นะครับ เข้าเต็มๆ เลย 03 นะครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอเลยพี่น้องนะครับ พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะพี่น้องเนาะ 503 เลขที่ออก ล่าง 98 นะครับผม อันนี้เป็นงวดเก่าครับ พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางพี่น้อง มักชอบจังใดก็จั่งค่อยเอาไปตัดสินใจในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่มักบ่ชอบนะครับ เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันนะครับผม เลือกหนึ่งสำนักที่เฮามักที่เฮาชอบนะครับ เพราะว่าดอลลาร์ก็เอามานำเสนอให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น บ่มีผู้ใดฮู้พี่น้องว่าเลขสิออกตัวใดนะครับ สำนักใดมีตัวเลขดีๆ เด็ดๆ นะครับ ดอลลาร์ก็ตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันแบบนี้ล่ะนะครับผม แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเนาะพี่น้องนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะครับ คุณพ่อเพิ่นให้มาวิ่ง 0 กับ 1 นะครับ เด่นที่ 1 เลขติด 6 7 8 นะครับ และจับคู่มาก็ได้ 06 07 16 17 08 18 พี่น้อง จับคู่เด่นมี 16 17 18 นะครับผม พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจ มักบ่มักก็จั่งตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ต้องขอขอบพระคุณทีมงานนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนล เอามาฝาก FC พี่น้องนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณพ่อช่างคมที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ นะครับ ให้กับ FC เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนล ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้ทุกคนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้า ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ก็เป็นของพ่อช่างคมให้มาแล้วต่องวดนะครับผม แคปหน้าจอเลยพี่น้อง แล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ